คู่ที่หกนะคู่ที่หก แดงนี่อิสราเอลพีเคสัญชัย ไอ้น้ำเงินนี่ สามเคสอร่มเย็นมั่งมาแทน บรรยากาศยกที่สองนะ เล่นรอดไม่รอดนะเล่นรอดไม่รอด ไม่เล่นนะเล่นรอดไม่รอดนะ ไอ้แดงนี่อะไรเนี่ยอิสราเอลมั้ง น้ำเงินนี่สามเคสอร่มเย็นมาแทนอ่ะตัวใหญ่ ในเวทีนี้ไม่เล่นเลยนะ ยกที่สองนะยกที่สอง ฝรั่งก็นั่งดูกันนะครับวันนี้บรรยากาศดีมากเลย บรรยากาศดีมากมากเลยนะ แอร์เย็นเจี๊ยบ ยกที่สองนะ เหลืออีกสี่สิบวิจะหมดยกที่สองเขาไม่เล่นกันนะเขานั่งดูกัน เล่นรอดไม่รอดอย่างเดียวนะครับ